สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน มื้อนี้เดินทางมาแต่เช้าๆเด้อ พาพา ครูบามาหาหมอ ตามนัดอีก มาหอดมาหอดมาถึงแล้วก็ ลูบใส่ติบเขาเลยได้
สวัสดีน้อง
สบายดี
หลานพามา เฒ่าดูพามาแต่เช้าๆพอ
ปิ้งไก่ใหญ่
ได้ปิ้งไก่ใหญ่ มื้อนี้สิกินก่อนยาคูมื้อนี้ ยา ยาคูยังเจาะเลือดเนาะบ่เกี่ยวกันได้ <laughs> งุ่มผิดทางบ่นะ
ฮะงงพี่ทางอีกบ่ บ่
เออ เอา อาหารกับปิ้งตับ ปิ้งตับไก่ เอิ้นเท่าอ้ายมาปั่นนะติ
มันใส่ละ
อ้าย
ไปใส่ละ
อ้าย
มันใส่ห้องน้ำมาแล้ว
เออคือจะ ลงมาบ่
อ้ายมาปั้นข้าวลูก ยาคู่ยาคู่น้ำลังยาคู่นะ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ
มันดอกมันไปล้างมือ
ล้างมือลูกน่ะๆๆล้างมือ
เขาเนี่ยเขาจงไว้
เฮาน่ะข้าวเก่านะนะ
เพราะเขาจงไว้
เขานะบ่จงเขากล้องให้เพิ่นโลดเฮากินนี่
เขากล่องไว้
หนัง
ผัดเจาะเลือดเทียบห้อยแล้วให้อันท่านหมอสั่งให้เพิ่นอันนั้น ซุมเฮากินก่อน
มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
คนเผานี่ต้องเอาแห้งก่อนคนเผา
พอเด้
คนขับรถก็
หอยคนขับรถคนพามาเอาแห้งก่อน
ขับรถก็กินก่อน
สบายดีก่อนลูก อืมเอากินบัดนี้ กระดาษสิ เฮาน่ะมีทั้งข้าวเก่าข้าวอันน่ะข้าวเก่าฮะตบใหม่เบิดแล้วสิไปไปสีอีก
กินแล้วนะ
เออหักอ่อนดีอยู่ใด ป้าเอาให้มื้อนั้นน่ะลุงที่กินสองเถื่อเบิด
อืม
อันปลาแดกอันซับน่ะแซ่บซั่นตะวะ แซ่บบ่แซ่บเราว่ะ
เอาไปความโดดกินหมดมัน
ไปไถนาเออคือว่าป้าให้ห่อบักใหญ่นี่ก็กินเบิดว่ะ ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ
อันนี้เจียวว่องอันนั่งเลยตัวนี้
อืมอย่าบ้องนะ
อืม
มือปลาล่องเอาให้ปลาแดกซับแซ่บ พาครูบามาหาหมอมื้อนี้ก็ท่านหมอเพิ่นนัด
มาหอนซ้ำก่อนเนอะ
เรื่อง เติมเลือดหั่นล่ะพี่น้องเนาะ ซุมเฮากับ มาได้ฮอดพี่ก็คือ มีอ้ายใหญ่ใจดีใจบุญสนับสนุน ในการเดินทางไปมา แม่เขียว
มากินข้าวฟัง มาหอน
แม่เขียวเสวยสนับสนุนในการเดินทาง
ข้าวข้าวมา
ค่าอยู่ค่ากินค่า เลือดก็คือค่าหาหมอก็คือเป็นอ้ายแม็กทิวทาง ยู เอส เอ เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำสู้ ผู้อุปถากก็แม่นปลาล่องเฮาแหละ ไข่ดอกหุ่นอิซูซุ เอาว่างเถอะนี่ลูก กระดูก
มันเขายัง
อืม กับป้าเม้าเนาะเป็นสะพานบุญมากับป้าลองกับเฒ่าอ้าย สังกะลีน้อยและอุปถาก ขาดบ่ได้ตัดแต่ผมน่ะ ตัดก็เอาได้แต่ซับนี่เนาะสร้างได้เนาะ อยากเป็นสร้างเด้สิถือจะมันอะไรพวก
อยากเอ็มก็อยากอันเรียนนะไปตัด
อืม
บ้านเพื่อนชม
ช่วงเช้านี่เพิ่นสิบ่ให้กินข้าว ต้องเจาะเลือดเฮ็ดหอยซะก่อน จังกินข้าวได้ ซุมเฮาเลยเลยกินก่อนแหละ คนละเรื่องได้ว่ะ <laughs> เนี่ยคู่อดปฏิมาให้เฮาอดไม่ได้นะ
มากินข้าว
<laughs> เอาตลกไปนำ เขาขอบอกขอบใจทั้งอ้ายแม็กทิวทั้ง ยู เอส เอ แม่เขียวเสวย พาไปพามา ขอให้บุญค้ำนำสู่อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรือง ทุกๆด้าน ขอบใจทั้งฐานหมอนำเพิ่นก็ ติดต่อพัวพันทั้งเลือดหาย
โดย
<laughs> โดย ใครแต่ฝนบ่ตกนี่คันแม่นคือเมื่อวานนี่โอ้ยป้าพออยากหายไปเลย เฮ้ยเอาอยู่สะสะ
มาแต่เช้าอีหลีนี่มาแต่ไสมาแต่บ้านใด
นะโม
มาแต่บ้านนะโม
แม่น
ใกล้แล้วว่าเออ
แต่ว่าใครแต่ฝนบ่ตกยังวะ
ว่านี่ฝนตกก็จะว่าบ่ได้มาน่ะ
คันแม่นฝนนั่นตกนี่พอห้องพอหายมันเปื้อนเด้ทางแดงเนาะ
อ้อไทยแน่น
พะละเตอะพะละเติน
มันฝนบ่ตก
โอ้ดีเลย น้ำท่วมได้ล่ะน้ำ
อืม
เห็นอยู่อันเห็นอันอันนั้นลงอยู่
อ้าวน้ำกำลังมาเขาถ่ายลงวานนี่
อืม อืม อยู่สารวันเขาโอ้ยถ่วม
ท่วมที่ทั้งนั่นเด้เขาก็เริ่มปล่อยเขื่อนระบายน้ำ ทั้งเหนือพอ
เฉยน้ำสวมแล้วค่ะ
เฮาไข่แต่ว่าอยู่จุดจังใดเนาะจังว่าน้ำบ่ท่วม
ก็เป็นน้ำ
<laughs> จุดถือกโศกอยู่
อืม
แล้วแต่บุญวาสนา
ตกโต๊ะสามมื้อสามคืนสิบมื้อสิบคืนก็ยังบ่อันสวมอยู่ได้
เฮ้อท่วมตั้งแต่ในห้วยหั่นแหละ ท่วมนา ชุมเฮาน่ะท่วมแต่นา
หน้าก็
ท่วมนา นั่งแพงเด้เป็นใหม่ อยู่หน้าเพิ่น
หอยป้าก็น่าเป็นลงหวยผม
อืม อืมอืม
สัตว์ลงหวยคนแล้วเถินเถินแล้ว เรียกว่าเหยียบสั้นเขาไป
อืม อยากฉันก็อดเอาแล้วเนาะบ่ทันแล้ว พระเจ้าก็ดุเฮ็ดแท้ๆนี่ค่ะ นี่งาม
เราบอกให้ยายเคียวซื้ออันไหนไหนมา
มันจึงหมันเนาะ
อืมมันจะหมันเขาก็ยังหมัน
มันจังเย็นจังหมันโดเอ้ย แม่น
บอกเขาบอกเอานะ
โอ้ยมันก็มีห่านใหม่
มันมีอยู่แล้วมันมีมีอยู่หันใหม่
แต่
อืม
แต่ว่ามันสิแพงหั่นแหละอันนี้
อืมแม่เที่ยวก็ว่ามันสิแพง
แพงอืม
แพงมันสิทนบ่าย
โอ้ยอยู่ห้านโตไม้นั่น
อืม
ป้าว่า สองสองสามหมื่นผู้ใด อืม
เห็นอยู่
นี่นี่ห้านไม้นะห้านใหญ่ๆนั่น งามมีแต่เครื่องงามๆห้านนั่นน่ะ
ปากมันมันก็สิทนนี่เนาะ
อืมทน
ทนบ่มันสิลาพี่เนี่ยบ่
เป็นหญ้านี่หลักหมื่นมันผัดบ่ทนมันเป็นไม้ไผ่
เออ แม่น
ก็สมราคาเลยเนาะ
เออมันก็สมราคา
คันว่าบ่ทนก็เฮาดูแลก็เท่าไรปีได้น่ะ
อืม
ของเท่าโดสิเฮิงอยู่ดอกเพิ่นเอาผ้าตั้งคุม
อยู่กับโค
<laughs> คุมอันหญ้าไว้
ไม่ใช่
เอาออกลูก
มันก็จิ้มออกที่แหละกูบ่เห็นถูก
อืม
อืม กูเห็นมันก็ออกที่แหละอืม คือกูกูก็สวยเนี่ยนะกูว่ากูอยู่มัดผมแหละกูยัง
มาบ้านนี้มักม่วงเบิดเนาะ
อืม
มารอบก่อนปุปิปุปิเยอะ
ยังมีหมดเน่าเลยมันยัง
มักลำไยกับอัน
โหยังไงเนาะ หมักลำไยซ้ำสิกินปีนี่ โลละสิบพันไปจักโลเองเนี่ยไม่ได้อึด
กินแล้วคันร้านบ่ทันเมื่อนี่ต้องไปซื้อกับข้าวมาให้ยาคูก่อน
ไปไป
อืม
บ่ข้าวดอก
ฮะ
บ่ข้าวดอก
อืม
มีผู้อยู่เฮือน
พอเฒ่ามึงอันเป็นยังไงเมื่อวานละเอ็ด <laughs> แบบกะกูสิหยุ่งกะกูสิยองเหรอ
ไผ
จับจับเลยแต่งรถวานรถเด้อวะ ก็สี่ห้าสามสี่ร้อยเลยล่ะ
อ่า
ผู้เดียวดำแต่หน้าเดียว
ตอนตอนเฮามาน่ะร้านนั้นน่ะบ่ทันเปิดซ้ำ
อืม
แต่ผู้ใหญ่คันเกี่ยวกับเมียก็
อืม
มาจม
ไผพ่อพ่อใหญ่หนู พ่อใหญ่คนใด
หัวใหญ่อัน
เจ้าป้า
เออ <laughs> โอ้ย
อืม วานหัวหยุ่งหัวยอง
อารมณ์เสียอีก เอ้า
บ่มีคนไปดำนา
เพิ่นจ้างคนบ่แม่นบ่วาน
มันบ่มีคน
จ้าง จ้างคนลกแต่บ่มีคนดำ
วานนี่ใด
ได้แต่พ่อใหญ่คันแก้วกับเมีย
เออว่าแนวนั้นบ่ เอาคือหน้าสะตอดบักหลายจ้ะ คือบ่ต่อเอานะหัน
จักแล้ว
ต่อเอาติแหละ อ่ะคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สบายดีจ้า